สวัสดีครับ New Farmer เกษตรกรมือใหม่นะครับผมนี่วันนี้พามาดูบ่อนะครับที่เพิ่งทำเสร็จนะครับใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ในการสูบน้ำขึ้นมาใส่บ่อที่เห็นเป็นพลาสติกคลุมปากบ่อสีดำๆเนี่ยคือเราจะทำการเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็พอเราจะเลี้ยงกุ้งเนี่ยปัญหาคือเราต้องไปหาพ่อแม่พันธุ์มาซะก่อนนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะลองทำสูตร เหยื่อล่อเหยื่อล่อกุ้งฝอยนะครับผมแล้วก็ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกันว่าผมก็ไม่เคยเลยเป็นครั้งแรกพอดีไปสั่งอ่าอ่าเขาเรียกอะไรอะตะข่ายนะครับที่ดักกุ้งที่เป็นมุ้งเหมือนเหมือนล่มนะครับสั่งมาสิบกว่าอันเห็นว่าจะมาส่งวันนี้วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์สูตรนะครับผมสูตรเนี่ยผมก็ศึกษามาคนนู้นบ้างคนนี้บ้างจับมาผสมผสมปนกันนะครับก็มาลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับส่วนผสมที่มีก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ก็เป็นส่วนผสมของผมนะครับก็มีไข่มีไข่ดิบบ้างสุกบ้างนะครับไปขอหลวงพ่อมาหลวงพ่อก็คนใส่บาตรเยอะฉันไม่ไหวให้มาบ้างให้เราก็เลยไปขอมานะครับจะเอาไข่แดงมาผสมด้วยนะฮะแล้วมีไข่ดิบก็มีนะครับบางสูตรก็ใส่ไข่ดิบนะครับผมก็สูตรของผมก็เป็น ของที่หาได้ง่ายๆนะครับนี่มีหัวอาหารปลาดุกนะฮะแล้วก็มีรำแต่รำเนี่ยเราจะไปคั่วก่อนนะครับผมแล้วก็ไปใส่แล้วก็มาดักกันนะครับ พอดักได้พ่อแม่พันธุ์แล้วก็จะมาใส่บ่อนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบ่อนะครับบ่อล่างนี่เป็นหอยนะครับเป็นหอยปังหอยโข่งใต้ หอยเชอรี่สีทองนะครับอันนี้ชั้นล่างนะฮะอันนี้เป็นชั้นบนนะครับใช้ระบบ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับดูดขึ้นมา ตามนี่เลยตามท่อนะแล้วก็ปล่อยลงบ่อบนบ่อบนล้นนะครับพอได้ระดับปลายท่อมันก็จะล้นไปข้างล่างข้างล่างก็จะล้นออกนะครับก็มีท่อน้ำทิ้งลงไปไหลกลับไปในบ่อเหมือนเดิมนะครับอันนี้พูดถึงระบบบ่อที่ผมเตรียมไว้เพื่อจะเลี้ยงกุ้งฝอยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการผสมเหยื่อหาพ่อแม่พันธุ์กันแล้วกันนะครับผม มาถึงขั้นตอนการเตรียมเหยื่อของผมนะครับผมก็ อัตราส่วนนี่เท่าๆกันนะผมใช้ถ้วยตวงมานะครับเป็นถ้วยแกงเราเนี่ยครับก็ ลำนี่ประมาณถ้วยเอ่อหัวอาหารถ้วยครึ่งลำก็ถ้วยครึ่งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ เอาลำไปคั่วนะครับคั่วใส่กระทะให้หอมๆแล้วค่อยมาผสมกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาคั่วรำกันก่อนนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ใส่ลำเข้าไปในกระทะนะครับคั่วไปเรื่อยๆนะฮะ เหมือนจะเยอะเกินไปหรือเปล่า คั่วให้หอมๆนะตอนนี้กลิ่นก็เริ่มออกแล้วจะเป็นกลิ่นเหมือนเหมือนข้าวกี่เหมือนข้าวไม่ไหม้นะฮะ ก็มีผสม หัวอาหารบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ คั่วไปเรื่อยๆหอมแล้วค่อยมาผสมกันนะครับ ดูเหมือนจะได้ที่แล้วนะครับกลิ่นหอมหอมมากนะฮะหอมเหมือนเหมือนข้าวจี่เลย <laughs> โอเคปิดแก๊สดีกว่า เรียบร้อยแล้วเราก็ นำมาผสมนะครับกับหัวอาหารแล้วก็มีอ่าไข่แดงนะครับเป็นไข่สุกผสมไข่แดงนะครับผม เทลงไปเลยโอ้โห โอ้นี่นี่นี่ ขูดซะหน่อยที่มันไม่ไหม้หอมมากอันนี้ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีไข่ดิบ หลงเหลือมาหนึ่งฟองผสมเข้าไปด้วยนะฮะ นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ โอ้ร้อน ว้าย ใช้ได้เลย นี่ก็สำหรับอ่า ที่ดักกุ้งสิบหลังนะฮะ คนให้เข้ากันนะครับผม แล้วก็เอาน้ำมาใส่สักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไข่ขาวนี่ ผมรู้สึกว่ามันเหมือน ไม่รู้จะไปทำอะไรใส่เข้าไปเลยก็ได้ น่าจะกินเหมือนกันนะผมว่านะ ไม่รู้นะครับถ้าใครรู้ว่ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ แต่ผมว่าผมไม่รู้จะไปทำอะไรไงผมก็เลยใส่เข้าไปเลย <laughs> สูตรใหม่สูตรใหม่ จะเน่าหรือเปล่าเนี่ย กินไข่แดงได้ไข่ขาวก็น่าจะกินได้นะผมว่า โอเคเดี๋ยวไป ยกไปใส่น้ำสักนิดหนึ่ง จะได้เหนียวเหนียวปั้นเป็นก้อนได้นะครับ คนไปเรื่อยๆให้มันเหนียวเหนียวปั้นเป็นก้อนนะครับ พอผสมกันจนเหนียวแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อน ใหญ่กว่าไข่สักนิดนึงนะครับผมแล้วแต่ขนาดนะครับแต่ผมจะปั้น นี่ใหญ่กว่าไข่ สักประมาณไข่สักสองลูกประมาณนี้นะครับก้อนสักประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ ตากแดดไว้สักนิดนึงนะครับ ทำเป็นก้อนๆไว้แล้วก็ตากแดดไว้สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาใส่กันนะครับคิดว่า ขนส่งน่าจะมาส่ง วันนี้นะครับผม ก็เลยทำเตรียมไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอขนส่งมาส่งแล้วเย็นนี้เราไปใส่ด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ก็ปั้นเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ ตากแดดไว้สักพักหนึ่งให้มันหมาดๆนะครับก็คงจะพอดีกับ ตะข่ายที่เขามาส่งเรานะครับผมแล้วก็ถ้ามันเหลือเราก็เก็บไปใช้วันหน้าได้นะครับทำให้แห้งเป็นก้อนแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ทำเตรียมไว้ โอเคครับเดี๋ยวเรารอตอนเย็นไปใส่พร้อมกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงกว่าของก็มาส่งแล้วนะครับเป็น ที่ดักกุ้งนะฮะ อันนี้ผมซื้อมาสิบอันราคา ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเฉลี่ยก็ตกอันละประมาณเท่าไหร่ห้าสิบเก้าบาทหกสิบบาทนะครับก็ผมสั่งแบบแปด แปดรูมานะฮะมันจะมีช่องเข้าเนี่ยแปดอันนะครับผม เดี๋ยวเราก็ เอา เหยื่อที่เราทำไว้เมื่อเช้ามาใส่เข้าไปในนี้นะครับ แต่ว่าผมสงสัยไอ้ตัวนี้เนี่ย มันมีรูรูออกมาเนี่ยมันต้องมัดไว้ไหมหรือปล่อยไว้เฉยๆให้ปลาเข้าให้กุ้งเข้านะครับก็ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับเพราะว่าครั้งแรกนะครับที่ผมมาทำอะไรแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปใส่กัน ในร่องนี้สักห้าหลังแล้วก็ ในสระมีสระตรงนู้นอีกสักห้าหลังนะครับ ก็เอาเหยื่อใส่เข้าไปอย่างนี้แต่ว่าเพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมจะมัดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะผมยังไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวเตรียมก่อนแล้วกันนะครับเอาเชือกฟางมัดไว้ แล้วเราก็ไปใส่กันนะฮะ เตรียมเชือกฟางมาด้วย เผื่อตรงไหนมันลึกๆเราเดินไม่ถึงเราก็ใช้เชือกโยนลงไปนะครับ อันนี้มัดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ผมเคยเห็นบางอันมันก็ไม่มีไอตัวเขาเรียกว่าอะไรงาหรือเปล่า เป็นทางเข้าของกุ้งนะครับ ด้วยความไม่รู้ผมก็เลยต้องมัดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ปล่อยกุ้งออกหรือว่าให้กุ้งเข้ามา ถ้ากุ้งเข้ามาแล้วถ้าเหยื่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วหล่นไปแล้วตกไป หรือมันยังไงมัดแหละดีละเอาเหยื่อไว้ตรงกลางไปเลย โอเคหนึ่งอันนี่โยนลงตรงนี้ก่อนเลย ไม่รู้จะมีคนมาขโมยหรือเปล่านะครับ นี่หลังแรกใส่นี่ก่อนเลย วิธีการใส่จากที่ผมศึกษาใน YouTube แล้ว ก็คือโยนลงไปเลยฮะ <laughs> สงสัยต้องได้ลงน้ำฮะ เขาบอกว่าใส่ให้จมนะครับ มันจะลอยขึ้นมาไหม เราต้องแหวกทางสักนิดหนึ่ง เพราะว่าข้างล่างสาหร่ายเยอะมาก ก็ให้น้ำท่วมรูตรงทางเข้านิดนึงนะครับผม คิดว่านะ ที่ผมทำมาเนี่ยดู YouTube บ้างแล้วก็ที่เหลือมั่วนะครับ ที่เหลือมั่วๆเอานะฮะคิดว่าประมาณนี้แหละ จะใส่ในร่องนี้สักประมาณห้าหลังถ้าใครจำกันได้ในคลิปที่มาสูบปลากับพานโอ อี พี แรกเลย อี พี นั้นนะฮะก็มาสูบกันตรงนี้แหละครับผมตอนนี้ วันที่สูบจำได้ว่ากุ้งเยอะมากนะฮะตอนนั้นแต่ว่าเราไม่ได้จับกันนะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะมี โอเคเดี๋ยวเราไปหาหลักมามัดไว้ ไม่ต้องมัดหลักก็ได้นี่ นะเราจะได้เห็นเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าเราใส่ไว้ตรงนี้ ยังไงมันก็เป็นนาเราอยู่แล้ว ถ้าไม่มีใครมา ทะลึ่งมาเห็นก่อนนะ <laughs> โอเคครับหลังแรกผ่านไปเดี๋ยวไปใส่กันให้ครบสิบหลังนะฮะ ตามมาครับผม Let's go โอเคครับก็ใส่ครบสิบหลังแล้วนะฮะในสระนี่ห้าหลังแล้วก็ในร่องอีกห้าหลังนะครับพรุ่งนี้เช้าเรามากู้กันนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนกับสูตรที่เราทำเหยื่อล่อกันนะครับแล้วก็ ถ้าได้มาเดี๋ยวจะนำไปปล่อยลงบ่อเลี้ยงนะครับแล้วก็จะแนะนำวิธีว่าในบ่อเลี้ยงมันมีระบบยังไงนะครับผมพรุ่งนี้เช้ามากู้พร้อมกันครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเช้านะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังแรกกันนะครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
งูหรือปลาไหล
ปลาไหล
ไม่ดิ้นแรงจัง ปลาไหลมันเนี่ย
ปลาไหล
งู
เอ้ยงูจริงด้วย
มีกุ้งอยู่ สามสี่ตัวแต่ไม่รู้งูอะไรนะ เอาไว้ก่อนเพราะว่าผมกลัวงูนะฮะให้ผู้ชำนาญการมา ปลดออกดีกว่าวาย <laughs> ได้ไม่กี่ตัวเอง ไม่เป็นไรแต่มีตัวไข่เยอะเดี๋ยวเราไป เพาะพันธุ์ต่อ อันนี้นี่คงต้อง
ออก
วางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดการมัน
เดี๋ยวมันคงออกเองนะ
ให้มันออกเองเนาะ ไปดูหลังที่สองกันครับผม
ถ้างั้นเล่นไปเลย อืม
อันนี้ ได้แมงตับเต่าตัวเดียว อ๋อได้อยู่สองตัว <laughs> เอ๊ะ ทำไมผม หากินไม่หมานเลยวะ <laughs> ไม่เป็นไรยังเหลืออีกแปดหลัง สงสัยต้องไปซื้อเขาเอาแล้วล่ะดูท่า โอ้วันนี้ได้ เห็นไหม ถือว่าไม่เยอะเนาะ แต่ก็ ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
โอ้มีแต่ปลา
นี่ก็เป็นกุ้งที่เราจับได้นะครับก็ ประมาณนึงนะครับ สืบไปสืบมาแล้วเขาบอกว่านาผมเนี่ยคนไปหากินเยอะนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีแต่ก็ ยังพอได้นะครับเดี๋ยวเรามาปล่อยลงบ่อของเรานะครับบ่อนี้ก็เป็นบ่อปูนนะครับแล้วก็เอาผ้าพลาสติกปูข้างบ่อไว้กันกันกุ้งนะฮะ จะปีนขึ้นนะครับแล้วก็ต้องเปิดน้ำให้เขาเพื่อจะสลัดไข่นะฮะบางคนก็มีบ่อปูนครับแต่ว่าใช้พลาสติกคุมคุมทั้งบ่อเลยนะครับก็คือใช้พลาสติก เขาว่า ถ้าบ่อปูนเนี่ยมันจะเป็นการสะสมเชื้อโรคนะครับผมผมก็ แต่อย่างของผมเนี่ยเป็นระบบน้ำวนเนาะก็เลยไม่ค่อยกลัวปัญหาเกี่ยวกับเชื้อโรคนะครับถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ระบบน้ำวนก็ลองใช้ผ้าพลาสติกปูบ่อนะครับผม ปูลงไปนะฮะเดี๋ยวเรามาปล่อยกันครับ ก็จะมี ตัว แม่พันธุ์ที่มีไข่ เดี๋ยวเราค่อยมาจับแยกอีกทีตอนนี้เราก็ รวบรวมพ่อแม่พันธุ์ไว้ก่อนเนาะ นี่นี่นี่ ก็เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยลงไปเลยเนาะ โอเค ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปล่อยไป ก็ หลังจากนี้อีกสัก สี่ห้าวันนี้ก็คงจะรวบรวมพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็มาทำการ คัดตัวแม่ที่ ที่มีไข่นะครับแยกออกมานะครับให้เขาสลัดไข่แล้วเราก็ เอาลูกไปปล่อยไว้อีกบ่อหนึ่งนะฮะ อย่างที่บอกครับบ่อเรามีอยู่ห้าหกบ่อนะฮะ ตอนนี้ก็ทำการรวบรวมพ่อแม่พันธุ์ไว้ก่อนธรรมดานี่สั่งก็ได้นะครับแต่ว่า ตัวหนึ่งตกตัว ไม่ไม่มั่นใจว่าตัวละห้าบาทหรือตัวละสิบบาทนะครับแม่ที่แม่พันธุ์ที่มีไข่จะมี จะมีคนที่เขาเพาะเลี้ยงขายอยู่แต่ว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ไกลจากเขานะครับถ้าเราสั่งมาก็จะมีการคิดค่าขนส่งค่าอะไรอย่างนี้เราเลยว่า ไปซื้อที่ดักมาดักหาพ่อแม่พันธุ์เองดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่สะดวกครับใครจะ ซื้อสั่งซื้อก็ได้หรือจะไปหาตามธรรมชาติก็ได้จริงๆของพวกนี้มันมีอยู่ในธรรมชาตินะครับแต่ว่า บางคนก็ไม่ค่อยได้ไปหาอย่างผมนี่ก็จะรวบรวมพันธุ์จากธรรมชาติมานะครับ แล้วก็มาเลี้ยงมาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อก็เป็นการทดลองเหมือนกันครับผมก็เพิ่งจะทำครั้งแรกนะครับยังไงใครที่มีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วยแนะนำด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับในการหาพ่อแม่พันธุ์กุ้งนะครับเริ่มตั้งแต่การปรุงเหยื่อไปใส่ไปเก็บไปกู้นะครับแล้วก็เอามาปล่อยลงบ่อรวบรวมพ่อแม่พันธุ์ไว้ก่อนนะครับสำหรับการแยกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคงได้มาอัปเดตกันนะครับตอนนี้ก็มาทบทวนระบบของผมนะครับก็เป็นบ่อปูนแล้วก็เอาผ้าพลาสติก คลุมปากบ่อไว้นะครับก็ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นระบบล้ำบนอย่างผมก็แนะนำให้เป็นพลาสติกจะจะดีกว่านะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อโรคนะครับเพราะว่ากุ้งเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างบอบบางนะครับผม หลายๆคนก็จะใช้พลาสติกคลุมทั้งบ่อเลยนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำสูบเข้าสูบออกเอาอย่างผมเนี่ยเป็นบ่อปูนแต่ใช้ระบบน้ำวนนะอย่างที่บอกใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดูดขึ้นมานะครับไอ้น้ำที่ตกมาในประโยชน์ของมันก็คือเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับเป็นการทำปฏิกิริยาออกซิไดซ์ก็คือผ่านอากาศลงมาแล้วก็มากระทบกับน้ำส่วนน้ำที่กระทบเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในการสลัดไข่ของกุ้งนะครับกุ้งจะขึ้นมาเล่นน้ำแล้วสลัดไข่แล้วก็จะมาผสมพันธุ์กันนะครับเร่งการผสมพันธุ์ด้วยนะครับผม ของเราเป็นระบบน้ำล้นเราก็ไม่ค่อยจะเป็นห่วงเรื่องเชื้อโรคสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า เท่าเท่าที่ดูมาเขาก็ส่วนใหญ่จะใช้บ่อเป็นพลาสติกซะมากกว่านะครับเป็นพยางปูบ่อพลาสติกสีขาวนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องเป็นสีขาวนะฮะหลายคนจะใช้สีขาวอย่างผมเนี่ยเป็นบ่อปูนเนาะ ก็ใครสะดวกยังไงก็ลองทำดูอย่างผมนี่ก็อย่างที่บอกครับเป็นการทดลองทำในครั้งแรกใครที่พอจะมีความรู้ก็ช่วยแนะนำหน่อยละกันนะครับผมว่า ผิดตรงไหนนะครับควรจะปรับปรุงตรงไหนนะฮะก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับผมวันนี้ก็ฝากติดตามช่อง Reformer เกษตรกรมือใหม่ของผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับอยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยคอมเมนต์ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะทำคลิปดีๆนะครับในการเสนออาชีพอยู่บนพื้นฐานของ วิถีเศรษฐกิจพอเพียงเนาะก็อยากจะแชร์ความรู้กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอล่ำลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ